ในเกมการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทนั้น ย่อมมีกฎกติกาต่างๆที่ถูกกำหนดไว้ ขึ้นอยู่กับชนิดกีฬานั้นๆ ซึ่งแต่ละชนิดจะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่ถูกพิจารณา และใช้เป็นสากลทั่วโลก ดังนั้นในคลิปนี้ผมได้นำข้อมูลการเปลี่ยนตัว ของนักกีฬาฟุตบอลกับวอลเลย์บอลมาพูดถึง ซึ่งจากการติดตามดูกีฬาทั้งสองชนิด ผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวนักกีฬาจะมีความแตกต่างกันในเรื่องใด เราลองไปดูกันครับ สำหรับกฎกติกาการเปลี่ยนตัวของฟุตบอลคือ ในแต่ละทีม จะได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนตัวต่อเกมได้สูงสุด ห้า คน เพื่อลดการหยุดชะงักของการแข่งขัน แต่ละทีมจะมีโอกาสเปลี่ยนตัวได้ สาม ครั้งต่อเกม แต่จะไม่นับรวมการเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งเวลา หากทั้งสองทีมทำการเปลี่ยนตัวพร้อมกัน ก็จะถูกนับเป็นหนึ่งในสามครั้งสำหรับแต่ละทีมทันที ซึ่งตามที่ผมเคยดูฟุตบอลมา การเปลี่ยนตัวกระทันหันก็มาจากที่นักกีฬาได้รับบาดเจ็บ จากการปะทะกัน จนเล่นต่อไม่ได้ หรือผู้เล่นบางคนที่โค้ชเห็นว่าเล่นไม่ออกก็จะถูกเปลี่ยนตัว และการเปลี่ยนตัวเพื่อปรับเทคนิคบางอย่างของโค้ช สำหรับวอลเลย์บอลนั้น กฎกติกาสากลคือ สามารถเปลี่ยนตัวได้มากสุด หก คนต่อเซต แต่ละครั้งจะเปลี่ยนกี่คนก็ได้ ผู้ที่เริ่มเล่นในเซตนั้น จะเปลี่ยนตัวออกได้หนึ่งครั้ง และกลับเข้ามาเล่นได้อีกหนึ่งครั้ง ในตำแหน่งเดิม ผู้เล่นสำรองจะเปลี่ยนตัวเข้าไปเล่นได้เพียงครั้งเดียวในแต่ละเซต และผู้เปลี่ยนเข้ามาต้องเป็นผู้เล่นคนเดิม โดยหากมองย้อนกลับไปฟุตบอล ก็คงคล้ายกันในเรื่องหนึ่งคือ เมื่อนักกีฬามีอาการบาดเจ็บ ก็คงต้องเปลี่ยนตัวออกด่วนเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ไม่ได้มีการปะทะกันเหมือนฟุตบอล ดังนั้นโอกาสบาดเจ็บของนักกีฬาก็มีน้อยกว่า และสาเหตุอื่นที่ต้องเปลี่ยนตัวคือ เมื่อแต้มห่างจนโค้ชมั่นใจว่าจะชนะ จึงเปลี่ยนตัวสำรองเพื่อลงไปหาประสบการณ์ และเพื่อเซฟกำลังตัวหลักไว้ในเซตต่อไป หรือในกรณีที่แต้มสูสีหรืออาจตามอยู่ แน่นอนว่าโค้ชจะต้องรู้ระบบเกมในช่วงเวลานั้น กับจุดอ่อนของลูกทีมในตำแหน่งนั้นๆ จึงต้องคิดแก้เกมกระทันหันเพื่อไม่ให้เสียแต้มต่อไป อันนี้ขึ้นอยู่กับโค้ชว่าจะเปลี่ยนใครในตำแหน่งไหน หรือในช่วงการเสิร์ฟที่แค่ลงมาเสิร์ฟเสร็จแล้วก็เปลี่ยนออก หรือบอลรับที่ผู้เล่นจะถูกเสิร์ฟจี้จนเสียสมาธิและเสียแต้ม จึงต้องเปลี่ยนตัวออกชั่วคราว โดยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่นักกีฬาสำรองที่คัดสรรเข้ามาร่วมในแต่ละเกม ฝีมือก็คงใกล้เคียงกับตัวจริงนั่นแหละครับ เพียงแต่พวกเขาอาจจะยังไม่มีประสบการณ์กับแมตช์ใหญ่ๆเมื่อถึงเวลาลงสนามจึงอาจทำได้ไม่ดีพอ อันนี้ผมยกตัวอย่างสาวไทย ในเกมเนชั่นลีกเลยแล้วกันครับ ในนัดที่เราเอาชนะแคนาดา ซึ่งเราเปลี่ยนเซตเตอร์ตัวหลักอย่างพรพันธ์เป็นซิริมามานกิจ โดยในเกมนี้โค้ชของแคนาดาให้สัมภาษณ์กับสื่อตรงๆว่า ฉันไม่คิดว่าทีมไทยจะเปลี่ยนเซตเตอร์ใหม่ เพราะว่าเราวางแผนมาอย่างดีกับเซตเตอร์ตัวหลัก ดังนั้นเกมเปลี่ยนและเราตั้งตัวกันไม่ทัน จึงแพ้ไป สุดท้ายข้อมูลในคลิปนี้ ผมแค่ยกมาพูดถึงนักกีฬาตัวสำรองของวอลเลย์บอลหญิงไทย ผิดพลาดประการใด หรือท่านใดมีข้อมูลเสนอเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ